สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resin กันอีกแล้วนะคะ กลับมาแล้วทุกคนกับคอนเทนต์ลงดันมหาสนุกของเรานะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะคะ เนื่องจากภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเลก็ทำงานประจำแล้วเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้กลับมาแล้วนะคะกับคอนเทนต์ลงดันเนาะ วันนี้ดันที่เราจะไปลงกันนั่นก็คือดันเพชรแดงนะคะ หรือว่า Seal of the Darkness นะคะ เป็นดันที่ยอดนิยมมากๆในการหาเพชรแดงหรือว่าในการหาเพชรฟ้านะคะ ก็คือ Frost Core กับ Agate Core นั่นแหละ แล้วก็นอกจากดันนี้จะมีพวกหินต่างๆแล้วนั้น ก็ยังมีทั้งมอเตอร์ไซค์ blue มอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู หรือแม้กระทั่งเจาะเขียว เจาะแดงนะคะ ก็ drop ที่นี่เช่นกันนะ แต่เขาบอกเลยว่าแหวนก็ drop ที่นี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ring of Luck Critical Ring ก็ drop ที่นี่เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าถ้ามาที่เนี่ยแล้วมีดวงนะ ได้กำไรไปอย่างจุกๆแน่นอน แต่คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Richman Shop เติมเงินเติมเกมเติมไวโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมต้อง Richman Shop นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูรายละเอียดได้เลย เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม คุ้มกว่าเติมเองได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เติมเพชรใหญ่ทักไลน์แอดมินรับส่วนลดเพิ่ม เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค กลับมาแล้วหลังจากไปชมสิ่งที่น่าสนใจมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด dungeon กันค่ะว่ามัน drop อะไรเพิ่มเติมอีกบ้างเนาะ ไปที่หน้าดันเลยค่ะ กดคลิกที่เพชรแดงนะคะ อันนี้หน้าดันนะคะ ก็จะบอกว่ามัน drop อะไรบ้างเนาะ drop rune deck drop ของออสเมียม เจาะระดับ high ระดับ medium มอเตอร์ไซค์ อาร์ ดับเบิลยู มอเตอร์ไซค์ blue นะคะ lapis ออสเมียมเนาะ แล้วก็พวกต่างหู defensive เข็มขัดต่างๆ ส้อมแวมไพร์นะคะ แล้วก็มีค่ามากๆเลย นั่นก็คือ Critical Ring บวกสองนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Ring of Luck บวกสองด้วยนะจริงๆ แต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะ เพื่อนๆก็สามารถลองมา drop กันที่นี่ได้นะคะ เลจะลงทั้งหมดประมาณ สามสิบ รอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเลจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ที่ท้ายคลิปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงให้ดูกันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับพวกบาซิลิกนะคะ ที่รอต้อนรับเราอย่างคึกคักเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นรอบแรกของเราเนาะ ชิลๆเลย เลลองทดสอบโดยการบอทดูแล้วนะ ของเลห้านาทีพอดีเป๊ะเลยนะคะ ต่อรอบเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ เราก็คงจะทำการเล่นมือนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกาเนาะ อ้าว ลืมเก็บของเมื่อกี้ โอ้โห ฟอสคอร์นะ ช่างมัน ผ่านไปก้อนหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ดูตามมาตาเรือเลยนะคะ อันนี้ก็ตีตัวไฟนะ เท่เหมือนกันนะเนี่ย เอาจริง สมัยก่อนรู้สึกว่าตรงนี้มันมีทางแยกทางหนึ่งปะ เออ คุ้นๆ แล้วทางเนี้ย ตรงเนี้ยโคตรเท่นะ คือมีแบบเหมือนป้อมอะ ป้อมปราการที่ป้องกันภัยจากคนนอกเข้ามายึดสมบัติอะไรแบบเนี้ย เออว่ะ เป็นกำแพงป้อมปืนเวทอะไรเงี้ย เข้ามาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับคุกก่อนใช่ไหม แบบที่ขังนักโทษแต่ละอาชีพปะ อ่า ซึ่งมันมีครบเลยนะ เป็นหกอาชีพหลักอะทุกคน ดันเนี้ยมัน มันเก็บรายละเอียดเก็บ detail ได้ดีมากอะมี Force Shielder มี Blader Force Gunner อะไรเงี้ย เออ อยู่ใน dungeon นี้ จริงๆ Force Gunner ไม่มีนะคะ Force Archer อะไรเงี้ย เออ คือเก็บรายละเอียดได้ดีมาก เมื่อก่อนชอบมากนะ แล้วก็ตายบ่อยมากด้วยนะเมื่อก่อน อันนี้เป็นห้องที่มีแต่ Warrior นะคะ แล้วจะมีบอสที่ชื่อว่าคุณภาสินนะ ให้เราตีอยู่ตรงนี้นะคะ คุณภาสินถือดาบใหญ่ ห้องต่อไปอันนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่ละ จริงๆดันมันตันแค่นี้นะ มันสุดแค่นี้แต่เราต้องไล่เคลียร์ทีละห้องนะคะ เป็นห้อง Blader นะคะ ห้องนี้ Blader นะคะ เป็นผู้หญิง เรียบร้อยไปแล้วห้อง Blader นะคะ อันนี้จะเป็นห้อง wizard นะคะ ห้อง wizard นี่ ถ้า wizard มันใช้ skill ได้แบบเรานะ น่าจะแบบตุยเย่นะคะ ตุยเย่แน่นอน แปลงวัตถุหมวดสามนะคะ ฟึบฟึบฟึบ หลงทางนิดหน่อยนะคะ หลงทางนิดหน่อย นี่ขนาดห้องเล็กๆ ห้องเล็กๆนะ อ่ะ สู้กับ Force Blader นะคะ เป็นตัวรองสุดท้ายละ แป๊บเดียวเห็นไหมทุกคน แป๊บเดียวจบ ต่อไปก็สู้กับมังกรยักษ์ เป็นรูปปั้นตรงนี้ กากอยหรือเปล่า นะคะ ชื่อบาล็อก นึกถึงวันพีซเลยนะ เอาดีๆ บาล็อกเวิร์กอะ แป๊บเดียวนะคะ จบดันอย่างง่ายดาย อันนี้เล่นมือจบประมาณสี่นาทีนะคะ แล้วก็ตีกล่องนี้นะคะ ลุ้น ฟึบ หินแดงตามที่คาดไว้นะคะ จบดันเพียงเท่านี้นะคะ เน้นทำรอบเลยนะดันเนี่ย เน้นแบบทำรอบแบบเร็วสุด เออ ออกดัน นี่นะคะ สำหรับรอบแรกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่ครบ สามสิบ รอบนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มา ครบ สามสิบ รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คือเลฟฝากของไว้ที่ในตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมันรกอะ่ะ เออ พูดง่ายๆ เนาะ ต้องเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ เลยตั้งราคาไว้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เพื่อที่จะให้ไม่คนไม่มาดึงนะ นี่นะคะ ผลสรุปก็คือเลได้หินแดงทั้งหมด ห้าสิบสี่ ก้อนนะคะ หินฟ้าฟอสคอร์อยู่ที่ทั้งหมด สามสิบหก ก้อนนะคะ เดี๋ยวขออัญเชิญเครื่องคิดเลข แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูราคาที่แท้จริงกันนะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่กันเนาะ แล้วเราจะได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่กันนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ของแรอะไรเลย ชุดเครื่องเสื้อผ้าอะไรก็มีแต่ออฟกากๆนะคะ รอบนี้ซวยมากนะ พออัดคลิปแล้วซวยจริง แต่จริงๆดันเนี้ยเลเคยได้ Critical Ring ทั้งหมดสองวงแล้วนะ ดันเนี้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูราคาตัวหินแดงกันก่อนแล้วละกันนะคะ มาที่อัปเกรดนะคะ แล้วก็มาที่คอเนาะ เลื่อนกันมา เป็นอัปเกรดคอไฮนะคะ ฟึบ เดี๋ยวเราตีราคาว่าก้อนละ แปดสิบแปด แล้วกัน เพราะว่า แปดสิบเจ็ด มันมีไม่กี่ก้อนเองนะคะ ก้อนละ แปดสิบแปด นะ คำนวณเลยนะ เพราะว่าจะได้ง่ายๆเนาะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะคะ สำหรับตัวหินแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว Frost Core กันนะคะ Frost Core High เนาะ เดี๋ยวเลยจะคิดราคาเป็น สิบ gem แล้วกัน เพราะว่า เก้า gem มันไม่ลงตัวนะคะ ก้อนละ สิบ gem ทั้งหมด สามสิบหก ก้อนนะคะ รวมเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ อันนี้คือ gem ทั้งหมดที่ได้จากการขายหินอย่างเดียวนะ อ่า ส่วนอื่นๆก็คือย่อยไปหมดแล้วนะคะ พวกเสื้อพวกอะไรที่มันออฟไม่ดีนะคะ เนาะ เพื่อนๆก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะคะว่ามันเหมาะสมไหมกับการฟาร์มดันนี้เนาะ แต่ว่าเลค่อนข้างที่จะได้กำไรอยู่แล้ว เพราะว่าเลฟาร์มใบดันด้วยตัวเองนะ เลไม่ได้ซื้อใบดันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ gem ลงเนาะ คือใช้ใบดันที่ฟาร์มได้เลยนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งคือเพื่อนๆสามารถ craft ใบดันมาลงได้นะ แต่ว่าจะคุ้มไม่คุ้ม เพื่อนๆก็ลองเอ่อถัวเฉลี่ยคำนวณดูนะคะ แต่เลยว่าไปฟาร์มใบดันมาลงคุ้มสุดนะ เพราะว่าเราไม่ต้องหักค่าเลยเลย ไม่ต้องมานั่งฟาร์มนั่ง craft อะไรเลยนะคะ แต่ก็ดีตรงที่ว่าอย่างน้อยก็ได้ลุ้นแหวน เป็นดันที่ลงง่ายๆ เน้นทำรอบลุ้นแหวนอะไรเงี้ย ถ้าใครชอบดันที่แบบสั้นๆ ทำรอบ แต่อาจจะขาดทุนบ้างนิดหน่อยก็แนะนำดันนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหวังผลได้เยอะเลยทีเดียวนะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะ แบ่งปันเรื่องราวนะว่าเพื่อนๆไปฟาร์มมาแล้วได้อะไรกันมาบ้างนะคะ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ